ยายหนู อะไรนะให้ยายหนู เอาอะไรให้ยายหนู โอ้ดูแต่งตัว เช้าเช้าดูแต่งตัว โอ้ยิ้มจังเลย อารมณ์ดี ฮะ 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 อืม บอกยายนุดิ บอกยายนุดิ ยายนุ บอกยายนุดิ บอกยายนุดิ บอกยายนุดิ